สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับผู้ที่จะถูกหวยในงวดของวันที่ 11 นะครับเนาะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้มีหวยลาวด้วยนะฮะหวยลาวก็งวดที่แล้วนะครับก็วิ่งรูดฟัน 7 นะก็เจาะ 3 คู่เน้นๆนะฮะ7117 นะใครอยากได้น้อยๆเน้นๆนะฮะชุดแบบนี้นะฮะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับนี่แหละนี่เน้นๆ3 คู่นะ6 4 7 8 7 1 นะครับเนาะแล้วก็ฟันวิ่งรูดฟัน 7 ตัวเดียวนะครับก็ข้อความสีฟ้าเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับมาดูผลของเมื่อวานนี้กันนะฮะก็ เน้นๆ0นะ0มาจริงๆด้วยนะฮะผลออก39ล่างนะฮะแล้วก็8 2 0นะเจาะ0220นะครับเป็นในที่ในตัวกลับนะฮะส่วน ในฮานอยพิเศษนะก็เดี๋ยวต้องปรับสูตรใหม่เนาะมันมาอยู่นะแต่วิ่ง9เนาะนะฮะ944นี่ก็ไปออกข้างหน้าเนาะ นี่เนาะ แต่ออก99สักหน่อยนะมา44นะครับส่วนฮานอยปกติก็หลุดแล้วนะหลังจากที่เข้ามานะครับเมื่อวานนะออก217 02นะไม่ใกล้เลย4กับ5ส่วนในที่ใน VIP นะฮะ3กับ4เนาะก็เนี่ย4ก็มันไปออกข้างหน้านะ49แล้ว นะครับออก499 20นะ0220ด้วยเนาะ ส่วนนอยรวมนะฮะนอยรวมก็เข้าแค่เด่น9นะครับในพิเศษนะ มาออก99 VIP อีกนะฮะ นั่นแหละก็จะเป็นผลของเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้เข้าน้อยมากเลยนะฮะไม่เข้าสักหน่อยเลยนะครับเข้าแค่เลขเด่นเลขวิ่งนะวันนี้ก็ขอให้แตก3นอยแล้วกันนะครับนี่แหละเนาะ สูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดบางวันเข้าก็เข้าหลายนอยนะฮะบางวันหลุดนี่ก็หลุดหลายนอยนะครับมาดูวันนี้แล้วกันนะครับแนวทางแรกก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์ ลาวสตาร์นี่วันนี้จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเด่น2วิ่งรูดฟัน2ตัวเดียวเลยนะฮะหรือจะออกเลขเดิมนะ20แต่มันไม่ค่อยออกเลขเดิมนะหลังๆมานี้นะฮะสลับในลาวสตาร์เนาะ ในเด่น2นะครับ คนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเด้อนะฮะไม่จำเป็นต้องไปจับหลายตัวไม่ต้องเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะเนาะ ส่วนใน3ตัวเนาะก็จะเป็นนะฮะในที่ ติดไว้น้อยๆแล้วกันนะฮะติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นนะสำหรับใน3ตัวนะครับ3ตัว3ชุดเท่านั้นนะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษ วันนี้ก็ปรับสูตรใหม่แล้วกันนะฮะเนาะช่วงหลังๆนี้มันไม่เข้านะฮะ0กับ1ในวันนี้ สูตรใหม่ นะพอลงจริงๆนี่จะเข้าไหมนะฮะถ้าย้อนหลังไปหลายงวดก็เข้าอยู่นะครับรอดูว่าจะออกไหมนะฮะสลับในนะครับ0กับ1สูตรใหม่ จับคู่ได้เด่น0นะฮะ ในเด่น0นะก็หรือใครทุนน้อยนะฮะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในเด่น0ก็ได้นะครับคนจะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะนะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับส่วนในที่เด่น1นะฮะ จะชอบเด่น0หรือชอบเด่น1ยังไงก็ขอให้โชคดีนะฮะขอให้ถูกแล้วกันเนาะสำหรับในฮานอยพิเศษในสูตรใหม่ของวันนี้นะฮะ3ตัวเป็น3ชุดนะฮะติดไว้แล้วกันนะฮะก็ขอให้โชคดีกับในฮานอยพิเศษนะฮะก็หวังว่าสูตรใหม่นี้จะเข้าแล้วกันนะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกติ เมื่อวานนี้หลุดวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะฮะให้ไป0กับ5เนาะตามเลข5นะจากเมื่อวานนะเมื่อวานผมชอบมากเลย5ไม่มานะครับวันนี้แหละนะฮะขอให้มาแล้วกันนะฮะ มันชอบออกย้อนหลังเนาะ ในเด่นในชุดแรกนะฮะสำหรับในเด่น0ก็ขอให้ถูกทั้งหวยลาวนะฮะแล้วก็หวยฮานอยวันนี้แล้วกันนะครับเนาะลาวเน้นๆนี่ เข้า3งวดติดแล้วนะครับวิ่งรูดฟันตัวเดียวก็เข้า3งวดติดแล้วนะใครอยากได้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยแล้วกันนะครับเนาะ เข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้เนาะ นะฮะสลับในชุด ในเด่น5นะฮะจะชอบเด่น0หรือชอบเด่น5ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนใน3ตัว ก็3ตัวนะฮะ3ชุดติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับในนะฮะในฮานอยปกติในเด่น0เนาะแล้วก็ในที่ในเด่น5นะครับเนาะต่อไปก็เป็นที่ใน VIP ก็เมื่อวานนี้ก็ไปออกข้างหน้าเหมือนกัน94นะฮะ วันนี้ก็ให้ไปในที่ในเด่น5กับเด่น6เมื่อวานนี้หลุดนะวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับในเด่นในชุดแรกนะฮะ ยังไงก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับสำหรับในเด่น5นะฮะแล้วก็ในเด่น6ในชุดแรกส่วนในอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในเด่น5นะฮะแล้วก็ในเด่น6นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับส่วนใน3ตัวนะครับ3ตัว3ชุดนะฮะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูก3ตัวในวันนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับในต่อไปก็จะเป็นในที่แน่นอนรวมนะครับนอยรวมนี่ก็ถ้าเข้านอยพิเศษนอยถัดไปก็ไม่ต้องไปจับนะฮะ ให้3ตัวเดียววันนี้นะครับ30 31 38 39เนาะนะฮะสำหรับในเด่น3นะฟันให้ตัวเดียวเลยนะวันนี้ก็หวังว่าทั้ง3นอยเนี่ยจะมีเลข3แล้วกันนะครับเนาะชุดเดียวนะครับ3ตัวเป็น836นะฮะก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับก็จะเป็นแนวทางของในวันนี้นะครับในชุดเต็มๆนะก็วันที่12นะครับวันศุกร์นะวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขนะครับเฮงๆปังๆนะฮะขอให้แตก3นอยนะครับขอให้เข้าลาวพัฒนาด้วยแล้วกันสำหรับในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ